วันนี้นะครับเราจะมาสร้าง โมเดลตึก เจ็ด ชั้นกันนะครับ ตัวอย่างครับ ตัวนี้คือตัวอย่างนะ เราจะทำออกมาในรูปแบบนี้นะครับ เป็นตึก เจ็ด ชั้นของ อาคารสี่โรงเรียนพนาวุฒาจารย์นะครับ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับ เริ่มทำกันได้เลย อันดับแรกครับ ให้พวกเราไปที่ไฟล์ แล้วเลือก New File ขึ้นมานะครับ หนึ่งไฟล์ จากนั้นนะครับให้ตั้งค่าไฟล์ของเรานะครับ ตัวไฟล์ของเราให้มีขนาดโมเดลของเรานะครับ จะได้มีขนาดเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ โดยไปที่ Windows แล้วเลือก Model Info ต่อมันจะมีหน้าต่าง Pop up เด้งขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ให้เลือก Unit นะครับ ตัวล่างสุดเลย แล้วถัดมาคือตรง Format นะครับ ให้เลือก Decimal จากนั้นปรับทุกอย่างนะครับ ให้เป็นเมตรหมดเลยนะครับ ให้เป็นเมตรนะครับ เมื่อปรับเป็นเมตรเสร็จนะครับ ให้ปิดไปนะครับ ตอนนี้งานของเรานะครับ โปรเจกต์ของเรา โปรเจกต์นี้ หน่วยวัดของเราจะเป็นหน่วยเมตรทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นให้ ลบออกนะครับ คลิกขวาตัวหุ่นนะครับ เลือก Erase นะครับ ลบหุ่นออกนะครับผม โอเค โอเค เมื่อเราลบตัวหุ่นออกแล้วนะครับ เมื่อเราลบตัวหุ่นออกแล้ว เราจะใช้ rectangle นะครับ ในการวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมานะครับ ขนาดของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ ห้าสิบห้าจุดห้า คูณ สิบแปด เมตรนะครับ ห้าสิบห้าจุดห้า คูณ สิบแปด เมตร หรือ ห้าสิบห้าจุดห้า สิบแปด นะครับ จากนั้นกด Enter นะครับ แล้วสี่เหลี่ยมเรานะครับจะเด้งปรับตามขนาดที่เราปรับไปเมื่อกี้นะครับ ที่เราระบุมันลงไป คือ ห้าสิบห้าจุดห้า คูณ สิบแปด เมตรนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใช้เครื่องมือพุชครับ push pull นะครับ ดึงนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมเราขึ้นมา ให้มีความสูงที่ ยี่สิบเอ็ด เมตรครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราจะได้เหมือนกล่องกล่องหนึ่งนะครับ เหมือนกล่องกล่องหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่มีขนาดที่ความกว้างคูณยาวคือ ห้าสิบห้าจุดห้า คูณ สิบแปด นะครับ สูงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ตึกมีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งตึกนะครับให้เป็น ชั้นละ สาม เมตรนะครับ โดย ใช้เครื่องมือนะครับ จะใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ เทปนะครับ หรือตลับเมตรของเรานะครับ วัดนะครับ ขอวัดจากด้านบนลงมานะครับ ชั้นละ สาม เมตรนะครับ ดึงลงมา พิมพ์นะครับ เลข สาม นะครับ จากนั้นกด enter ทำเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าจะถึงชั้นสุดท้ายเลย ชั้นละ สาม เมตรนะครับ เราจะได้ทั้งหมด เจ็ด ชั้นพอดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ เราจะแบ่งนะครับ เราจะแบ่งช่องนะครับ แนวจากตรงแนวตั้งนะครับ เราจะแบ่งช่องลงมา โดยใช้ตลับเมตรเหมือนกันนะครับ วัดจากด้านซ้ายนะครับ มาด้านขวานะครับ ห้า เมตรนะครับ ห้า เมตรนะครับ วัดมาเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าจะสุดเลย ตอนนี้เราจะแบ่งนะครับ แบ่งช่องมา ห้า เมตรนะครับ ช่องละ ห้า เมตร พิมพ์เลขห้าแล้วกด enter เลยครับผม แบ่งมาเรื่อยๆเลยนะ โอเค จะสังเกตว่าฝั่งด้านขวานะครับ มันจะไม่พอดีใช่ไหม มันจะเหลืออยู่ ศูนย์จุดห้า เซน อ่ะ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้เราจะแบ่งไว้เป็นเสาพอดี อ่ะ ครับผม ต่อมานะ ต่อมาคือเราจะแบ่งเสานะครับ ทำเสาให้กับอาคารของเรานะครับ โดยแต่ละเสานะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ โดยจะเริ่มแบ่งจากด้านซ้ายมานะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ กด enter แบ่งมาเลยนะครับ พิมพ์ ศูนย์จุดห้า กด enter นะครับ ศูนย์จุดห้า enter เราจะระบุนะครับ ขนาดของมันคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แบ่งเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกเส้นเลย ศูนย์จุดห้า นะครับ ใช้ตลับเมตรแบ่งมาเรื่อยๆเลยนะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นะครับ อาจจะสังเกตว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ ที่เราแบ่งไว้นะครับ จากนั้นนะครับ ครูจะใช้นะครับ จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้ก็คือ เราจะสามารถใช้สี่เหลี่ยมนะครับ ในการลากนะครับ ให้เป็นเสาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบที่หนึ่ง อีกแบบที่สองนะครับ คือสามารถใช้ดินสอหรือลายนะครับ ในการขีดนะครับ ทีละเส้นแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของบุคคลนะครับ แล้วแต่พวกเรานะครับ แล้วแต่ใครถนัดอะไรเลยนะครับ สามารถเลือกใช้แบบไหนก็ได้ สำหรับครูขอใช้สี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ จะได้ลากทีเดียวเลย ให้ขึ้นจุดตัดสีแดงนะครับ เห็นไหมกากบาทสีแดงก็ลากลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นกากบาทสีแดงเหมือนกัน แบบนี้นะครับ ลากมาเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นการแบ่งเสานะครับ ทำเสาให้มัน เสาให้อาคารของเรา ถ้ามันนี้ครับ มัน มันไม่ มันไม่เกิดจุดให้เรานะครับ ให้เราซูมเข้ามาก็ได้ คลิก นะครับ ซูมออกมานะครับ ค่อยซูมเข้ามาอีกก็ได้นะครับ โอเค ถึงจุดสุดท้ายมันจะขึ้น end point นะครับ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ ต่อมา ต่อมานะครับ เราจะทำในส่วนของตัวนี้กันนะครับ ที่มันยื่นออกมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ โดยนะครับวิธีการเราจะทำนะครับตัวต้นแบบหนึ่งอัน จากนั้นนะครับเราจะ copy ไปให้อยู่ในทุกๆชั้นนะครับ อันดับแรกที่เราจะทำนะครับ เราไปใช้เครื่องมือนะครับ ตลับเมตรนะครับ วัดขึ้นนะครับจากเส้นนะครับ ขึ้นมา ศูนย์จุดสาม เมตรครับ กด enter นะครับ ลากลงมานะครับ พิมพ์ ศูนย์จุดสาม กด enter นะครับ อ่ะ ทำอันแรกพอนี้ครับ ทำเฉพาะอันตัวบนนะครับ ตัวนี้นะ เราทำเฉพาะตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นต้นแบบนะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการต่อมาก็คือ วิธีการต่อมา เราจะใช้ rectangle นะครับ เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ วาดมาเลยนะครับ เป็นเครื่องมือสี่เหลี่ยมนะ ขนาดนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก เมตรนะครับ คอมมาหรือคูณนะครับ คอมมากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ กด enter อ่า เราจะได้สี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอาใหม่อีกครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือ เราจะใช้สี่เหลี่ยมนะครับ วาดมาให้เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าแนวตั้งแบบนี้นะครับ ขนาดคือ ศูนย์จุดหก คอมมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ กด enter อ่า ได้มาแบบนี้นะครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือ select นะครับ แล้วคลิกเข้าไปชิ้นงานของเรานะครับ ตรงนี้นะที่เราเพิ่งสร้าง สอง ครั้งครับ หนึ่ง สอง นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวาเลือก make group ครับ เราจะ group ให้มันนะครับ เพื่อเราจะแก้ไขมันได้ จากนั้นคลิกเข้าไป สอง ครั้งเพื่อ edit group นะครับ edit เฉพาะกลุ่มนะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นแบบนี้มาให้นะครับ เราจะแก้ไขเฉพาะกลุ่มตัวนี้นะ เฉพาะสี่เหลี่ยมพื้นผ้าที่เราเพิ่งดึงมา จากนั้นใช้เครื่องมือ push ครับ push pull ดึงมันออกมานะครับ หนึ่ง เมตรครับผม หนึ่ง เมตร โอเค เราจะได้แบบนี้นะครับ อ่า เราจะได้แบบนี้นะ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เราไปสร้างตัวแบบนี้ครับ อีกหนึ่งอันนะครับ แต่อยู่ฝั่งขวามือฝั่งทางนู้นนะครับ ฝั่งทางนี้นะ โดยเรายังไม่ออกจาก เรายังไม่กดออกจากการกรุ๊ปนะครับ เรายังไม่กดออกจากการกรุ๊ปนะ โอเค ทำเหมือนกับฝั่งที่แล้วเลยครับ ใช้เครื่องมือนะครับ สี่เหลี่ยมมาครับ ลากมาเลย ศูนย์จุดหก ครับ คอมมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า กด enter ครับ อ่า มันจะเด้งกรอบตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันยังอยู่ในกรุ๊ปเดียวกัน เรายังไม่ออกจากกรุ๊ปนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ push ครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ ขอ select ก่อนนะครับ โอเค เรากดมาตรงนี้นะครับ ใช้เครื่องมือ push นะครับ ดึงออกมา หนึ่ง เมตรเหมือนกันนะครับ หนึ่ง เมตรเหมือนกัน โอเค จากนั้นนะครับ เพื่อให้เป็นงานง่าย เรากลับมาทำตัวเดิม เรากลับมาทำตัวฝั่งซ้ายนะครับ ตัวฝั่งซ้าย รูปแบบของมันนะครับ ดังนี้นะครับ ทำตามครูเลยนะ อันดับแรกนะครับ ใช้ offset ครับ ดึงขอบเข้ามานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ กด enter นะครับ เราจะได้ระยะขอบนะครับ เพราะใช้ offset ดึงเข้ามาระยะขอบคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ จากนั้นใช้ยางลบครับ ลบเส้นล่างออกนะครับ แล้วก็ลบตัวด้านขวาตัวนี้ออกนะครับ แล้วใช้ดินสอครับผม ต่อลงมาเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กด อี เอส ซี ปิดไปนะครับ แล้วมาต่อเส้นนะครับ ต่อให้สุดเลยจากตรงนี้นะครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับของฝั่งนี้ อืม โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราจะดึงนะครับ เราจะดึงตัวนี้ เราจะดึงขอบข้างตัวนี้นะครับ ไปให้สุดฝั่งนู้นนะครับ ไปให้สุดฝั่งนู้นเลย วิธีการคือดึงออกมาแล้ว ซูมออกมานะครับ แล้วลากมานะครับ แล้วซูมเข้ามา ซูมเข้ามาดูนะครับ มันถึงยัง ถ้ามันถึงนะครับ มันจะขึ้นคำว่า middle อ่า มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะติดเลย end point ให้กดปล่อยมือไปนะครับ โอเค แล้วมาดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ จะสังเกตตรงนี้นะครับ จะสังเกตตรงนี้ อ่า เดี๋ยวขอกด ครูขอดึงใหม่แล้วกันนะครับ เมื่อกี้น่าจะดึงเลย โทษที วิธีการนะครับ เอาใหม่นะ เราจะใช้พุทนะครับ ดึงนะครับ แล้วซูมออกมา แล้วซูมเข้าไปครับ ให้มันสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าให้เลยมาตรงนี้นะ ถ้ามาตรงนี้มันจะ อ่า มันจะอันนั้นนะครับ มันจะไม่ได้นะ ให้ถึงตรงนี้พอนะครับ แล้วกดปล่อยไปนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ใช้หมุนดูเห็นไหมโอเคครับ โอเคแล้ว ตรงนี้โอเคแล้ว จากนั้นใช้ยางลบครับผม eraser ลบเส้นที่ไม่ใช้ออกครับ เส้นนี้นะครับ ไม่ใช้ ลงมาข้างล่างนะครับ เป็นเส้นตรงนี้นะครับ ไม่ใช้นะครับ เราลบมันออกนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวที่ยื่นออกมาตัวนี้นะ แล้วเราจะใส่สีให้มันนะครับ โดยคลิกไปที่ชิ้นงาน สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม เอาถังสีมาครับ หรือ Paint Bucket สีนะครับ ตามใจชอบของพวกเราเลย คิดว่าสีไหนสวยนะครับ อยากให้อาคารเป็นสีแบบไหนนะครับ เลือกมาได้เลยนะครับ สำหรับครูจะขอใช้สีส้มแล้วกันนะครับ ขอใช้สีส้ม ขอสีส้มแก่ๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเรากดออกมานะครับ จากการกรุ๊ปนะครับ วิธีการกดออกจากการกรุ๊ปก็คือกดที่พื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเข้าไปในกรุ๊ปใหม่ก็คือที่เรากรุ๊ปก็คือคลิกไปสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ นี่คือเข้ามาเพื่อ edit หรือแก้ไขมันได้ แต่ถ้าจะกดออกมาก็คือกดไปพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้ครับ หนึ่งครั้ง โอเค ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ โอเค ชิ้นแรกเสร็จนะครับผม ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นแรกของเรา เราจะทำแบบนี้นะครับ ในทุกชั้นเลย เดี๋ยว ต่อไปจะเป็นการ Copy นะครับ เพราะเราจะไม่ทำซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่ามันจะเสียเวลา เราจะย่น ย่นเวลาด้วยการ Copy ชิ้นตัวที่เรากรุ๊ปไว้นะครับ ลงมาจะได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ในการ Copy นะครับ Copy ชิ้นงานตัวนี้นะครับ ลงมานะครับ วิธีการก็คือเราคลิกสองครั้งเพื่อเข้าไป Edit แก้ไขมันนะครับ หนึ่ง สอง อ่า ตอนนี้เราจะอยู่ในกรุ๊ปเลยนะครับ จะเข้ามาในกลุ่มที่เรารวมชิ้นงานของเราไว้ วิธีการต่อมานะครับ ให้คลิกสามครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ select หรือการเลือกงานทั้งหมด หรือคุมงานทั้งหมดของเรานะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จากนั้นนะครับ เราเลือกใช้เครื่องมือ move เราใช้ move นะครับ คลิกตรงส่วนไหนก็ได้จะเส้นหรือจะตรงกลางก็ได้นะครับ จากนั้นกด Control ที่แป้นพิมพ์นะครับ ค้างไว้ แล้วคลิกลากชิ้นงานของเราลงมาครับ จะสังเกตนะครับว่า ถ้ามันนะครับไปตามแกนไหนนะครับ มันจะขึ้นสีของแกนนั้นนะครับ ตรงนี้คือมันไปตามแกนของสีเขียวนะครับ แสดงว่าเราลากลงมาตรงแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ระยะห่างจากอันแรกกับอันที่สองนะครับ จะอยู่ที่สามเมตรนะครับ ให้พิมพ์เลขสามไป จากนั้นกด Enter นะครับ มันจะเด้งลงมาอัตโนมัตินะครับ อันที่สองเหมือนกันครับ กด Control ค้างไว้นะครับ ลากลงมาให้ตรงๆ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นแกนสีเขียว จากนั้น พิมพ์เลขสามครับ ให้ห่างกันสามเมตร กด Enter เหมือนกันครับ ดึงลงมากดเลขสามครับ กด Enter นะครับ ดึงลงมาอีกนะครับ กดเลขสาม กด Enter นะครับ โอเค เราจะทำถึงตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า อันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ กดออกมานะครับ จากการกรุ๊ปงาน แล้วคลิกเข้ามาใหม่นะครับ คลิกเข้ามาใหม่ แล้วคลิก สาม ครั้งเหมือนเดิมที่ตัวบนนะครับ หนึ่ง สอง สาม เราจะ Copy ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนเหมือนกันครับ สาม เมตรนะครับ กด Enter นะครับ มันจะได้แบบนี้นะครับ เราจะได้แบบนี้ เห็นไหม มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะมีทั้งหมด หก อันนะครับ จะมีทั้งหมด หก อัน ถ้าได้แบบนี้แล้วแสดงว่าพวกเรามาพร้อมครูเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าทำสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราจะทำในส่วนของตรงนี้กันนะครับ มันจะยื่นยาวไปทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะ จะยาวไปจนสุดตัวอาคารของเราเลย โดยวิธีการนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะซูมเข้ามาในชั้นของชั้นบนเลยนะครับ ตรงนี้นะ ให้มันเห็นเหลี่ยมข้างในแบบนี้นะครับ ใช้ตลับเมตรนะครับ วัดจากเหลี่ยมด้านในนะครับ ขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดห้าห้า จากนั้นกด Enter แล้ววัดจากเส้นเดิมนะครับ ขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ กด Enter โอเค เราจะได้แบบนี้นะครับ เราจะได้แบบนี้ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้ซูมออกมา ให้เห็นตัวอาคารทั้งหมด ให้อยู่กลางๆเลยครับผม แล้วใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ เราจะใช้ตัวนี้ Rectangle ครับ เพื่อสร้างสี่เหลี่ยม ให้ไปจุดนะครับ ประมาณนะครับ ตรงที่เราทำเมื่อกี้นะครับ เส้นเมื่อกี้ แล้วซูมเข้ามา อย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ ซูมเข้ามาก่อน แล้วให้มันอยู่นะครับ เห็นไหม ให้มันขึ้นกากบาทสีแดงครับ แล้วคลิกลากนะครับ แบบนี้ แล้วซูมออกมา ซูมออกมา ให้มันพ้นตัวอาคารนะครับ แล้วลากไปจนสุดนะครับ แล้วค่อยซูมเข้าไป ซูมเข้ามาครับ ซูมเข้ามา ให้มันมาถึงตรงนี้ครับ เราอย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะครับ ซูมมา แล้วค่อยปล่อยนะครับ นี่คือวิธีการที่หนึ่ง สามารถทำแบบนี้ได้ครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งคือ การใช้ดินสอ การใช้ดินสอนะครับ วิธีการก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่จะทำ ดินสอจะทำสองครั้งก็คือ อันดับแรกครับ ซูมเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วคลิกครั้ง คลิกนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยนะครับ ซูมออกมา แล้วกลับมาตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อย จากนั้นครับ เส้นที่สองเหมือนกันครับ คลิกหนึ่งครั้ง ขอโทษนะครับ เอาใหม่นะ อ่า ตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ซูมออกมา จากนั้นครับ เลื่อนมาด้านซ้าย แล้วก็ คลิกตรงกากบาทหนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้เส้นนะครับที่มันพาดผ่านนะครับทั้งอาคารเลย จากนั้นนะครับซูมเข้ามานะครับ มันจะมีเส้นของเสาที่เราทำไว้ใช่ไหมครับ มันจะพาดกันมาตรงนี้ ให้ใช้ยางลบนะครับ ลบออกนะครับ ไล่ลบทีละอันเลยนะครับผม ไล่ลบทีละอันเลย ตรงนี้นะครับ ไล่ลบทีละอันเลยนะครับ ให้หมดทุกเสานะครับที่มันพาดผ่านมาแบบนี้ ไล่ลบให้หมดนะครับ ตรงนี้นะ ไล่ลบให้หมดเลย ระวังอย่าลบโดนเส้นอื่นนะครับ ให้เส้นเฉพาะแนวตั้งที่มันตั้งพาดมานะครับ ลบออกนะครับ โอเค ไล่ลบเลยนะครับ ไล่ลบให้หมดเลย เช็คดีๆนะครับ เช็คดีๆ โอเค เราจะลบเส้นนะครับ นี่เส้นสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค พอเรา ลบจนหมดแล้วนะครับ เช็คดีๆครับว่าลบจนหมดแล้วนะ จากนั้นนะครับ ไปที่เครื่องมือ select ครับ ที่เป็นลูกศรตัวนี้เป็นเมาส์นะครับ แล้วคลิกไปที่พื้นที่ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ หรือตัวที่เราเพิ่งนั่นไปนะครับ สองครั้ง หนึ่ง สอง เพื่อให้คลุมชิ้นงานนะครับ จากนั้นคลิกขวา เลือก make group ครับผม เลือก make group เพื่อเป็นการกรุ๊ปชิ้นงาน จากนั้นค่อยคลิกเข้าไปในชิ้นงาน สอง ครั้ง หนึ่ง สอง เพื่อเป็นการ edit group ครับผม อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการ edit group นะ แล้วใช้เมาส์นะครับ คลิกไปที่ อ่า ตัว ข้างในชิ้นงานของเราครับ หนึ่งครั้ง ค่อย ครับผม อ่า พอเรา make group เสร็จนะครับ ให้เราใช้ select นะครับ คลิกไปที่ พื้นที่สี่เหลี่ยมของเรานะครับ จากนั้น ใช้ push นะครับ โอเค พอเรานะครับ make group ให้มันเสร็จนะครับ make group ให้ชิ้นงานของเราเสร็จแล้ว เราจะใช้ตัวนี้ครับ เครื่องมือนะครับ push pull นะครับ ดึงมันออกมาแบบนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จากนั้นกด enter โอเค เราจะได้แบบนี้นะครับ พาดยาวไปเลย แต่จะสังเกตว่านะครับ เส้นเสาเรานะครับ มันจะดึงออกมาด้วยแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำการลบนะครับ ทั้งข้างล่าง ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ สองเส้นนะครับ เห็นไหม อ่ะ ขออนุญาตลบจากข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งนะครับ อ่า สอง สาม เราจะลบมาเรื่อยๆนะครับ ลบแบบนี้มาเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงครับ เราจะทำแบบนี้อันนึงนะครับ แค่ทำแค่อันเดียว จากนั้นนะครับ เราจะ copy นะครับ เราจะ copy ไปวางที่ชั้นอื่นๆนะครับ เราจะ copy ไปวางที่ชั้นอื่นๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ จะเสียเวลาแค่ขั้นตอนนี้นะครับ ลบนะครับ ลบข้างบนนะครับ ลบออกเลยนะครับ คลิกลากลบได้เลย จากนั้นนะครับ ไล่ลบจากด้านล่างนะครับ ไล่ลบจากด้านล่าง ลบมา โอเค สุดท้ายนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ ไล่ลบนะครับ จนมันหมดนะครับ เช็คดีๆนะครับว่าไล่ลบหมดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกไปที่ชิ้นงานของเราเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม นะครับ คลิกสามครั้งเพื่อว่าจะคลุมชิ้นงาน จากนั้นครูจะใส่สีให้มันนะครับ ใส่สี ขอใส่เป็นสี สีส้มเหมือนกันนะครับ จากนั้นคลิกออกมาจากชิ้นงานของเราดูผลงานของเราครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ จากนั้นเราค่อยจะ copy ลงมานะครับ เพื่อไปวางแต่ละชั้นนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะ copy นะครับ ตัวชิ้นงานของเรานะครับ ไปไว้ชั้นอื่นๆนะครับ โดยนะครับ ใช้เครื่องมือ select นะครับ เราจะใช้เครื่องมือ select นะครับ ในการคลิกนะครับ สองครั้ง เพื่อเข้าไป edit มันนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อเป็นการคลุมชิ้นงานนะครับ ให้คลิกไปที่ชิ้นงานนะครับ สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม นะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ move นะครับ ใช้เครื่องมือ move กด Ctrl ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะครับ จากนั้นคลิกลากชิ้นงานของเราลงมา ให้มันตรงๆนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นเส้นสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์นะครับ สาม เมตรนะครับ มันจะเด้งอัตโนมัตินะครับ โดยเราจะทำทุกชั้นนะครับ แบบเดิมนะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ คลิกลากลงมา พิมพ์เลขสามนะครับ กด Ctrl ค้าง ลากลงมานะครับ พิมพ์เลขสาม กด Ctrl ค้างแล้วก็พิมพ์เลขสามครับ โอเค ทั้งหมดที่เราจะทำนะครับ คือทั้งหมด ห้า อันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า โอเค ถึงตรงนี้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับ EP.1 นะครับ part หนึ่งนะครับ part หนึ่งของเรา หวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับ จบ